มันจะตก
สวัสดีครับ
ปีนขึ้นมาอยู่เนี่ย
วันนี้น้องอามี่มาทำอะไรครับ
จะตกลูก
บ่าย 3 โมงแล้วครับน้องอามี่ยังไม่นอนเลยครับตอนนี้กำลังเป็นนักปีนเขานะครับ
ตกป่ะ
วันนี้มาปีนเขานะครับเนี่ย โอ้โหถ้าคุณยายไม่จับนี่ตกเลยนะครับใช่เปล่าครับ
ปีนขึ้นมาข้างบนนะ
คุณแม่ดูดิครับน้องอามี่ไม่ยอมนอนเลยครับเนี่ย
ปีนขึ้นมาบนเนี่ย
นะครับปีนครับโอ้โหสูงมากเลยครับโอ้ยโอ้ย
ดื้อมากเลยครับ ดื้อมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ดื้อมากเลยอ่ะ
นอนหรือยังครับ
ตาปือแต่ไม่นอน
ดื่ม นมทานนมไปหลายขวดนะครับ ผลไม้ก็ทานแล้ว
ตาเหมือนง่วงแต่ไม่นอน
เนี่ยครับมาปีนโต๊ะครับเนี่ย
ปีนโต๊ะขึ้นบนเนี่ย
มาอยู่บนกล่องเสื้อผ้าครับ น้องอามี่ก็ ตอนนี้ก็เป็นนักปีนเขานะครับ บ่าย 3ยังไม่ยอมนอนเลยครับ คุณยายต้องมา <laughs> คอยนั่งจับเลยครับโอ้โหเก่งจริงๆเลยครับคนนี้เก่งป่ะครับ เก่งป่ะครับถามคุณแม่ที่เก่งไหมครับ เก่งนะครับเนี่ย
ตาง่วงแต่ไม่นอน
ตาง่วงเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับครับดูดิครับ
ปีนขึ้นมามัน นี่
จริงๆนะครับโอ้โหปีน เป็นนักปีนเขาครับ
ไปลงละ
ไม่ยอมนอนครับดูดิครับคุณแม่ครับ น้องอามี่ไม่ยอมนอนเลยครับ
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วยายจับไม่ไหวแล้ว
ดูครับ ปีน นะครับต้องคอยดูแลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตกมานะครับเขาสูงมากเลยครับปีนเขาครับเนี่ยครับโอ้โหปีนขึ้นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ไปลงมา นอนละเอละ
ครับ
มาลงมา ลง
เอายังครับง่วงนอนยังครับ รู้สึกสงสัยจะง่วงนะครับเนี่ย
ไม่ยอม
สงสัยจะง่วงนะครับง่วงยังครับ
ยายลงไม่ยอม ยายลงมาไม่ยอม เอาลงมาไม่ยอมเนี่ย ไม่ยอมลง ลงลูกจะนอนแล้วยายเมื่อยแล้วจับไม่ไหวแล้วน่ะ
เอาละครับระวังนะครับปีนอีกแล้วครับ
ไม่ต้องจับปล่อยปล่อย
ระวังนะครับ
ปล่อยเดี๋ยวแม่มาจับนี่เอง
อ้าวระวังนะครับน้องอามี่ระวังนะครับสูงนะครับ ดูนะครับโอ้โหเป็นนักปีนเขาครับดู ครับนี่โอ้โหมั่นคงมากเลยครับ จับให้มั่นนะครับตกนะครับ ครับโอ้โหดูครับเก่งจริงๆครับดูครับโอ้โห ผู้พิชิตยอดเขาครับ
ที่นอนมีไม่นอนจะไปนอนบนเนี้ยดูดิ
ผู้พิชิตยอดเขาดู โอ้โหเนี่ยครับคุณ เป็นนักไต่เขาครับดูครับโอ้โหเก่งมาก เก่งจริงๆครับโอ้โห สุดยอดครับ พี่คูเปอร์ยังสู้ไม่ได้เลยครับเนี่ย พี่คูเปอร์เห็นพี่คูเปอร์อายเลยครับ ใช้ป่ะ
ดื้อน่ะยังไม่ไหวแล้วน่ะดื้อ
โอ้โหเป็นนักปีนเขาครับโอ้ยสูงมากเลยครับ
พอแล้ว
สูงป่ะครับ
ลงได้แล้วไป
สุดยอดมาก
มา
ดูครับอ๋อคุณยายต้องอุ้มลงนะครับอ๋อ
ลงละไม่เล่นละไม่ขึ้นละ
เอาละครับตอนนี้
อ่า
สำหรับคลิปนี้น้องอามี่ก็ต้อง
ยายเป็นลมแล้ว
ขอกล่าวคำว่า
คุณยายเป็นลมแล้ว
สวัสดีครับ
จับไม่ไหวแล้วคุณยายเป็นลมแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีคร
ปีนัเลยจับไม่ไหว
บ